ตั้งแต่คุณภาพตัวกุ้งแล้ว
อืม
เรามาจากโรงที่สำหรับส่งออกเพราะนั้นกุ้งก็จะเป็นกุ้งใหญ่
อืม ได้ส่งออก
นะคะใช่ค่ะ พอลงส่งออกแปลว่าอะไร แปลว่าวัตถุดิบตั้งแต่ต้นทางอะค่ะ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยเขาคัดมาแล้วก็ปกติบ้านเราก็จะเป็นเกรดในในบ้านเราที่ที่ที่ไม่ผ่านการส่งออก
อ๋อ คิวหลุด คิวซี
หลุดคิว ซี แล้วคือส่งออกไม่ได้เราก็จะโอเคก็จะได้บริโภคตรงจุดนั้น
ที่อื ม โอ้
ของมันจะไม่มีการที่จะเกิดแบบเหมือนกับมีแบคทีเรียมีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นเลย
อืม พอเห็นห้องเย็นแล้วห้องเย็นลงทุนเป็นสิบล้านเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ห้องเย็นก็จุได้อยู่สี่ห้าร้อยตัน เพราะว่าเราต้องเราต้อง
<laughs>
shelf life ต้องอยู่ได้ แล้วเราห้ามใส่สารกันบูดกันเสีย
อ๋อใช่ อ๋อใช่
กว่าจะได้แป้งมาตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
โอ้โหต้องบอกว่าเราทอดมากว่า
อืม
สิบเจ็ด ปี ทอดที่บ้านกับทอดที่โรงงานต่างกัน
อืม
เรามีการสะบัดน้ำมันออก ถ้าเราสังเกตจากงานบ้านๆที่ขายอยู่อะค่ะข้างนอก
อืม ครับทั่วไป
ก็อาจจะแบบว่าอาทิตย์หนึ่งก็ไม่กรอบแล้ว
อ๋อใช่จริง
เดือนหนึ่งก็ไม่กรอบแล้ว
ใช่
นะคะ บางคนไม่ถึงสองเดือน เราทำให้กับกับทางญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอะไรที่เข้มงวดมาก
โอ้โหเรื่องสุดๆทุกคำคือผมมั่นใจเลยว่าคือกินแล้วมีคุณภาพแน่ๆเลย
ที่สุด